สวัสดีครับนักการ Channel นะครับ วันนี้มายิงปลาวันหยุดนะครับ จะมาดูว่าของที่มายิงจะมีปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูนะครับ ไม่โดน เราจะเลาะคลองนี้ไปนะครับ เลาะคลองไปจนเกือบสุดนะครับ แล้วค่อยกลับมา น้ำก็ประมาณนี้ครับ ขุ่นๆหน่อย แต่เราไปดูว่าจะมีปลายิงไหมครับ ปลาขึ้นนะครับ น่าจะตะเพียน ตะเพียนขึ้นฝูงนึงครับ มีมีเจ้ามีเหี้ยมาด้วย จะได้ยิงแล้วเนี่ยตะเพียน ไม่มีตัวใหญ่ครับตะเพียน ปลาขึ้นอยู่นะครับ แต่ขึ้นไกลครับ นู่นอยู่ริมตะฝั่งนู่นครับ นู่นครับขึ้นเป็นแพอะไรฝั่งนู้น แต่ไกลครับ ยิงไม่ได้ ไกลมากเลย เดี๋ยวเรารอตัวที่มันแตกฝูงมานะครับ ติดเสาครับ น่าจะโดนครับตัวแรก นี่ครับผม ตะเพียนนะครับตัวแรกครับวันนี้ ยิงมุมเสานะครับ ดูใกล้นู้นนะครับ ไกลมากครับตอนนี้ โดนนะครับ อยู่ไกลครับแต่ว่ากล้องบังช็อตยิงนะครับกล้องต่ำวันนี้ ดูโดนหรือเปล่าครับ ที่จับกล้องต่ำได้วันนี้ โดนโดน หลุดแล้ว หลุดนะครับ น่าเสียดายมากเลยหลุด ไกลมากนะครับตัวนี้ กล้องก็บังด้วย ไม่ถึง แต่ตายชายป่า แต่ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ ตามชมนะครับ ไม่รู้จะตัวใหญ่เปล่านะครับ เห็นลางๆ กล้องก็บังด้วย ขาจับกล้องต่ำอันนี้ แทบจะมองไม่เห็นตัวปลาเลย เอาตรงนี้แหละ น่าโดดนะครับ ครับผม คงจะไม่ได้ถ่ายช็อตยิงให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้ขาจับกล้องหักครับ เดินตกหลุมเมื่อกี้ครับผม ยังไงจะส่งยอดรวมให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ ไม่ถ่าย ไม่ได้ถ่ายช็อตยิงให้ดูนะครับ พอดีขาจับกล้องหัก เกือบหลุดแล้วครับ ติดแผงหลัง ตัวก็สวยอยู่ครับ เมื่อสามขีดได้ครับ ติดแผงหลังพอดี เขาจะปากันนะครับ ถ่ายครับ ลอยโผล่ขึ้นมาพอดีครับ ตัวที่สอง โอ้โห ติดอะไรมาด้วยเนี่ยนะครับ ตัวที่สองนะครับผม ลอยโผล่มาพอดีเลย ปลาขึ้นยากครับ ลอยลึกครับ ลอยลึกมากเลย แล้วก็เก็บปลากันนะครับ ตัวที่สามครับ อยู่ไกลมากครับ ตัวนี้ ตัวก็ไซส์พอๆกันนะครับ นู่นครับ ขึ้นอยู่กำแพงนู่นนะครับ ผมจะซูมให้ดู นู่นครับ ขึ้นอยู่ตรงผักตบนู่นนะครับ นึกว่าจะไม่โดน ฟุบโดนนะครับ ครับ ตัวที่สามนะครับ ช็อตยิงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พอดี ขากล้องหักนะครับผม เดี๋ยวเขาจะปากันนะครับ ยิงตะเพียนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะยิงตะเพียนใหญ่ โดนนะครับ นะครับผม ตะเพียนตัวที่สองนะครับ ปลานิลไม่ขึ้นยิง ผลงานวันนี้นะครับแปดตัว โอ้ยผู้ช่วยดีเนาะ แปดตัวครับวันนี้